ไปชิมสาคูเจ้าดังทั้งคาวหวานพร้อมอาหารใต้ฮาลาลจัดจ้านถึงเครื่องที่ร้านต้นสาคู
สาคูไส้ไก่ทุกจานเวลาลูกค้ามาทานที่ร้านนะครับเราจะปั้นสดเสิร์ฟจานต่อจาน
กลับมาสู่ช่วงที่สองกับร้านนี้ เรามีโอกาสผ่านไปผ่านมาอยู่หลายรอบ แต่ไม่ได้ลองสักที ซึ่งวันนี้ไม่พลาดแน่นอน กับร้านที่เกิดขึ้นมาได้ เพราะคุณแม่และสาคู นั่นคือร้านต้นสาคู ต้นสาคู ร้านอาหารฮาลาลไทยคุซีนเล็กๆ ย่านพระโขนง ที่ใครมีโอกาสได้มาทาน ก็รู้สึกเหมือนได้มาทานอาหารที่บ้านเพื่อนสนิท เปิดมาแล้ว เจ็ด ปี โดยคุณบูมที่ได้เปิดร้านอาหารร่วมกันกับคุณแม่ รสมือคุณแม่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา แถมคุณบูมเองก็ซึมซับรสชาติมาตั้งแต่เด็กๆ ฟังดูแล้วอาจจะแปลกนิดหน่อย แต่เมนูโปรดของคุณบูมก็คือสาคูครับ ซึ่งก็ชื่นชอบการทานสาคูมาก เคยทำขายออนไลน์อยู่เกือบปี ซึ่งลูกค้าเองก็ชื่นชอบไปด้วย จึงได้นำเมนูนี้มาเป็นเมนูหลักในการทำร้านแห่งนี้ นอกจากเมนูสาคู อาหารอื่นๆในร้านก็เป็นอาหารใต้ที่รสชาติค่อนข้างจัดจ้าน เข้าถึงเครื่องสมุนไพร เป็นรสชาติที่ถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่คุณแม่ แต่จุดเด่นคือทุกอย่างจะทำสดใหม่จานต่อจาน สาคูยังต้องปั้นสดกันลูกต่อลูกเลยครับ อีกทั้งเมนูที่ร้านค่อนข้างเยอะ แต่จะขอหยิบไฮไลท์สัก สี่ถึงห้า เมนูให้ได้ลองกัน ส่วนจะมีเมนูไหนบ้าง คุณบูมจะเป็นคนแนะนำครับ
ฟังประวัติกันไปคร่าวๆแล้วก็เกี่ยวกับร้านต้นสาคูนะครับสองว่าอย่างหนึ่งนี่ซึ่งไม่ง่ายจริงๆนั่นคือการร่วมทำงานการทำธุรกิจกับครอบครัวเจ้าของร้านรออยู่ตรงนี้แล้วรวมถึงเรื่องอาหารความอร่อยเคล็ดลับเนี่ยต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกับเขาเลยดีกว่าคุณบูมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วการร่วมกันทำงานหรือว่าทำธุรกิจกับครอบครัวเนี่ยนะมันมีความยากอยู่นะคุณบูม
ก็อาจจะด้วยความที่เรามี generation ที่ต่างกันนะครับความคิดเลยก็เอ่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยประสบการณ์ที่มีมาก็ไม่เหมือนกันขัดแย้งกันบ้างในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยครับ
นะฮะ อืม ครับ อืมอ่ะทีนี้มาถึงเรื่องราวความอร่อยของทางร้านกันละนะฮะเรื่องของเมนูสาคู
ได้เลยครับ ก็วัตถุดิบทั้งหมดที่เราใช้ในการทำไส้สาคูนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นถั่วลิสงเป็นไก่ที่เราคัดสรรวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เรื่องของเครื่องปรุงต่างๆครับทำเองทุกอย่างหมายถึงว่าผ่านกรรมวิธีการล้างอะไรอย่างเงี้ยลักษณะเด่นของที่ร้านเลยก็คือไส้ต้องแน่นครับแป้งต้องบางส่วนที่เราใช้ในตัวไส้สาคูเลยจะเป็นส่วนอกไก่เท่านั้นและที่สำคัญเลยน้ำมันที่เราใช้จะเป็นน้ำมันรำข้าวเท่านั้นเพื่อให้ง่ายต่อการทานแล้วก็ดีต่อใจด้วยแล้วก็เมนูสาคูไส้ไก่ทุกจานเวลาลูกค้ามาทานที่ร้านนะครับเราจะปั้นสดเสิร์ฟจานต่อจานเท่านั้นเลยครับ
อือฮึ ฮะ ว้าว ไหน เดียว
ก็ถ้ามาที่ร้านต้นสาคูนะนอกจากเมนูสาคูไส้ไก่แล้วนะครับเรายังมีเมนูสาคูอื่นๆอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเมนูขนมหวานคือเมนูสาคูต้นเปียกลำไยครับแล้วก็
ว้าว
เมนูสาคูต้นเปียกมะพร้าวอ่อนแล้วก็เมนูสาคูกะทิแล้วก็ยังไม่จบนะครับยังมีสาคูเปียก
อืม อืม
มะม่วงด้วยครับก็เราจะเอาเม็ดสาคูที่ได้มาจากจังหวัดพัทลุงนะครับก็จะใช้น้ำมะพร้าวในการต้ม
ครับคุณบูม อืม
แล้วก็นำตัวสาคูเนี่ยแหละครับมาเคี่ยวในน้ำต้มเดือด หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ปรุงผลไม้เข้าไปครับ
เอาอย่างนี้เราสามารถมาทานแบบขนมหวานอย่างเดียวก็ได้ได้เหมือนกันอืม
ได้เลยครับยินดีครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเมนูสาคูต้นเปียกเนี่ยเราใส่ในน้ำชาไทยด้วยครับ
เอาเมนูอื่นๆอย่างที่คุณบูมบอกว่ามาที่ร้านนี่มีเยอะมากเลย
ครับ
นะครับแนะนำหน่อยครับเมนูเด็ด
ก็เมนูที่ร้านอาหารส่วนมากจะเป็นอาหารใต้นะครับผมเมนูที่แบบลูกค้ามาทานที่ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ
อืม
ก็เป็นเมนูแกงส้มชะอมกุ้งเลยครับ
ว้าวนะฮะของของทางร้านเอกลักษณ์เป็นยังไงครับ
ใช่ เอ่อเราตำแกงส้มพริกแกงส้มเองสดใหม่เลยครับผมแล้วก็ปรุงถ้วยต่อถ้วยเลย ก็จะเป็นแกงส้มใต้ครับ ใครที่แบบไม่ถนัดเรื่องของความเผ็ดอะไรเงี้ยเรามีระดับเผ็ดน้อยให้ด้วยครับวัตถุดิบนอกจากพริกแกงที่สดใหม่แล้ว
อืม
วัตถุดิบที่ใช้ก็คือเป็นกุ้งครับเราคัดสรรกุ้งวัตถุดิบที่มีไซส์ใหญ่แน่นเพื่อมาให้ตัวแกงส้มมีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นครับตัวชะอมไข่ที่เราใช้ก็คือเราจะทอดใหม่สดถ้วยต่อถ้วยจานต่อจานเลย
ครับ อืม
เวลาลูกค้ามาทานเลยต้องไม่พลาดเลยครับเมนูนี้กุ้งผัดน้ำพริกกะปิสตอครับตัวสตอแล้วก็นำขึ้นมาจากจังหวัดพังงาครับผมตัวกะปิก็มาจากจังหวัดพังงาเช่นกันครับแล้วก็โขลกถ้วยต่อถ้วยจานต่อจานจริงๆครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ปรุงรสชาติ
อื ม ครับ
แล้วก็ใส่กุ้งผัดกับสตอที่สดใหม่
คุณบูมจ๋า
เมนูที่ไม่ควรพลาดอีกเช่นกันเลยครับก็คือต้มกะทิใบเหลียงครับต้มกะทิใบเหลียงก็ใบเหลียงเราก็นำขึ้นมาจากจังหวัดพังงาในพื้นที่เช่นเดียวกันครับแล้วก็นำมาต้มอยู่ในกะทิเสิร์ฟด้วยเมนูกุ้งเช่นกันครับต้มกะทิใบเหลียงก็จะมีความเป็นกะทิเข้ามาเกี่ยวข้องในตัวเมนูแกงนี้ครับทานง่ายคล่องคอครับ
ฮะ ผม อือฮึ ครับ คุณบูมครับสอบถามถึงความภูมิใจของตัวเองหน่อยครับในการทำร้านนี้ขึ้นมาครับ
ก็ตั้งแต่เปิดร้านต้นสาคูตอนนี้ก็เกือบจะเจ็ดปีแล้วนะครับผมก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างมากเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นมาด้วยกันกับคุณแม่ด้วยแล้วก็เป็นรสชาติอาหารที่เป็นรสชาติจากรุ่นสู่รุ่นด้วยครับพอได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในครัวจริงๆได้มาทำอาหารจริงๆอ่ะทำให้เรานึกถึงช่วงเวลาที่เราเคยได้ใช้ในวัยเด็กที่เราโขลกน้ำพริกตำพริกแกงเองในครัวคุณย่าคุณยายอะไรเงี้ยครับแล้วรสชาติเหล่านี้มันก็ส่งต่อมายังคุณแม่แล้วก็ส่งต่อมายังผมทำให้ผมนึกย้อนกลับไปทุกครั้งเวลาได้มีโอกาสเข้าอยู่ในครัวครับขอบคุณลูกค้าทุกๆคนมากเลยนะครับที่เดินทางมาด้วยกันบนเส้นทางนี้แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งที่เป็นทั้งกำลังใจแรงสนับสนุนแล้วก็เอ็นดูผมแล้วก็ทีมงานครอบครัวแล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยครับที่มีแต่ความหวังดีแล้วก็มีความปรารถนาดีกับทางร้านต้นสาคูตลอดมาครับก็ขอฝากร้านต้นสาคูด้วยนะครับร้านต้นสาคูเป็นร้านอาหารไทยฮาลาลนะครับผมไม่ได้จำกัดเฉพาะมุสลิมเท่านั้นนะครับแต่เราพร้อมต้อนรับลูกค้าทุกๆคนครับ
ครับ อืม อืม
ที่ร้านเป็นร้านอาหารไทยรสชาติจัดจ้านสไตล์คนใต้นะครับบนถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มครึ่งนะครับหยุดทุกวันศุกร์ครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกจะ
ฮะ
เข้ามาใช้บริการที่ร้านก็สามารถออเดอร์ผ่าน Delivery ทุกช่องทางได้เลยสำหรับลูกค้าที่อยากจะติดต่อเข้ามานะครับก็ช่องทางที่สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้านได้เลยก็คือ Facebook ของทางร้านนะครับผมแล้วก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า ครับ
เดี๋ยวจะได้ทานกันทุกๆเมนูเลยที่เราคุยกับคุณบูมมาสักครู่นี้นะครับแต่ตอนนี้ขอบคุณคุณบูมก่อนนะครับที่
ได้เลยครับ
ให้เกียรติกับรายการ EATER The Journey ของเราขอบคุณครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
อื้อหือเรียกน้ำย่อยด้วยสาคูไส้ไก่ คั่นด้วยอาหารใต้เมนูหลากหลาย รสชาติจัดจ้าน และปิดท้ายด้วยของหวานอย่างสาคูต้นเปียก แค่คิดก็ฟินแล้ว แต่ละอย่างจะอร่อยถูกใจคุณสองแค่ไหน ไปพิสูจน์พร้อมกันครับ
หลากหลายเมนูครับที่ร้านต้นสาคูมาเริ่มกันที่สาคูไส้ไก่กันเลยนะครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมโหเรียกว่าเราสามารถเห็นไส้ข้างในของทางร้านเขาได้เลยนะครับ ความหวานกำลังดีนำขึ้นมานะครับแล้วก็ความหอมของถั่วที่เขาคั่วมานะฮะตัวแป้งมาเนี่ยแค่พยุงเท่านั้นเองแป้งเขาบางมากๆจริงๆอร่อยมากเลยครับมาทานกับผักกันบ้างอือหือแบบนี้เข้ามาฮะกระเทียมนิดนึงนะจ๊ะ ปักลงไปแบบนี้ปึ๊บ enjoy ครับ ต้องบอกว่าเอกลักษณ์ที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอนนะครับผมอร่อยมากครับคุณห้ามพลาดกับเมนูนี้ครับสาคูไส้ไก่ครับอีกหนึ่งเมนูที่คุณไม่ควรพลาดเลยถ้าเกิดมาที่ร้านนี้ก็คือเมนูแกงส้มชะอมกุ้งครับไม่ต้องบรรยายนะครับว่าเครื่องแน่นขนาดไหนนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาลองชิมกันนะว่าน้ำซุปเป็นไงครับ โอ้โหกลมกล่อมกำลังดีเลยนะ คือทางร้านเนี่ยเขาให้เลือกเลเวลได้เรื่องของความเผ็ดนะฮะจะมีความละอุนะครับผมกลิ่นหอมของกลิ่นกะปิที่เติมเข้ามานะครับผมอยู่ในปากของเรานะฮะ มาถึงเมนูผัดกันบ้างครับกับกุ้งผัดกะปิสตอนะครับโอ้โหเรียกว่าดูสิสตอเม็ดแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะมาเราทานกับข้าวแบบนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม enjoy ครับ สตอของทางร้านที่เขาเลือกมาเนี่ยนะฮะอารมณ์มันเราเหมือนแบบธัญพืชที่แบบเคี้ยวสนุกนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็กลิ่นเบาๆมานะครับบวกกับตัวกะปิที่มีความหอมมากมันเข้ากันดีมากๆจริงนะฮะกับตัวกะปิกับสตอนะครับผมแล้วก็เครื่องแกงพริกแกงของเขาตัวนี้นะครับผมโหอร่อยมากฮะ มาถึงอีกหนึ่งเมนูซึ่งต้องบอกยอมรับว่าน่าทานมากต้มกะทิใบเหลียงครับขึ้นมาแบบนี้ฮะคุณผู้ชม enjoy ครับ คือเราจะได้รสชาติของใบเหลียงนุ่มๆกรึบๆเบาๆแล้วก็กลิ่นของกะทิเนี่ยโดดเด่นมากฮะคุณผู้ชมเมนูนี้คุณห้ามพลาดครับกับต้มกะทิใบเหลียงครับปิดท้ายที่เมนูของหวานกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเมนูสาคูต้นเปียกนะฮะอย่างที่บอกไปว่าเราสามารถเลือกไม่ว่าจะเป็นของตัวท็อปปิ้งได้นะฮะตัวนี้สองก็เลยเลือกเป็นลำไยมานั่นเองนะฮะ อืมหอมกะทิมาก หวานน้อยคุณผู้ชมสบายใจได้ ตัว texture ของสาคูเนี่ยจะมีความกรึบๆนะครับ เรียกว่า texture เคี้ยวสนุกนะฮะสำหรับเรื่องของกะทิเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาจะแยกออกมาฮะให้ทุกท่านเนี่ยฮะได้เติมตามความต้องการเลยสำหรับตัวกะทิสดนะ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้อยู่บนโต๊ะนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น Eater the Journey หายคุณเรียบร้อยแล้วนะครับผมรอคุณเท่านั้นมาที่ร้านนี้ครับกับต้นสาคูฮะ
ร้านต้นสาคูอยู่บนถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ร้านตั้งอยู่ระหว่างซอยปรีดีพนมยงค์ หก และ แปด สามารถไปจอดได้ที่ Max Value สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด แล้วเดินมาได้เลยครับ ร้านเปิดวันเสาร์ถึงพฤหัสตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่มครึ่ง ต้นสาคูไม่ได้มีดีแค่สาคูนะครับ แต่ยังมีอาหารใต้ฮาลาลที่รสชาติจัดจ้านถึงเครื่อง มาลองกิน สั่งให้ครบ รับรองว่าร่อยจังหู้ Bangkok Eye Hospital เลียบทางด่วนรามอินทรา
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube สี่หนึ่งหนึ่ง Play ครับ